เมื่อกี้โลกถูกยึดครองโดยสัตว์ประหลาดที่ไม่รู้จักอย่างสมบูรณ์แต่เจ้าได้ค้นพบวิธีแก้ปัญหาแล้วแต่ก็ไร้พลังที่จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในวาระสุดท้ายเจ้ามองไปที่แผนผังเทียนถิงบนผนังที่เกี่ยวกับการโจมตีทางอากาศดาบเทียนหมู่หลิงเซียวปอเตี้ยนแพลตฟอร์มบินขึ้นสามสิบสามชั้นฟ้าปืนใหญ่โคจรที่ลำบากดาบจูเซียนน้ำซุปเมิ่งโปอาวุธแนวคิดกองทัพสี่สัตว์เทพเจ้ายกชาติขึ้นสู่สวรรค์ดวงตาของเจ้าเต็มไปด้วยความไม่ยอมจำนนหากเมื่อตอนนั้นตัวเองสามารถค้นพบวิธีแก้ปัญหาได้เร็วกว่านี้จะสามารถช่วยสถานการณ์ในตอนนี้ได้หรือไม่คำขอของเจ้าเหมือนได้รับการตอบรับเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งเจ้ากลับไปยังช่วงก่อนหายนะกลับไปยังที่ประชุมฉุกเฉินสูงสุดนั้นในเวลานี้ภายในห้องโถงมีผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัยกว่าสองร้อยคนนั่งอยู่สีหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความเคร่งขรึมและผู้รับผิดชอบจัดการประชุมครั้งนี้คือหวังเยเว่ยืนอยู่ด้านหน้าสุดชี้ไปที่ภาพถ่ายชุดหนึ่งบนหน้าจอขนาดใหญ่ด้านหลังเฉินเซิงกล่าวว่าเมื่อวานนี้ท้องฟ้าบนโลกถูกปกคลุมด้วยม่านสีเทามีเสียงที่ไม่รู้จักแจ้งเตือนเราบอกว่าได้รวมอารยธรรมโลกของเราเข้าไปในอารยธรรมการทดสอบแล้วทุกเดือนจะมีสัตว์ประหลาดสุ่มลงมาในแต่ละประเทศและสัตว์ประหลาดมีภารกิจเดียวคือทำลายอารยธรรมของเราแต่เขาหยุดชั่วครู่สีหน้างงงวยหรือว่าจากข้อมูลที่ส่งมาจากทั้งฝ่ายพลเรือนและทหารจนถึงตอนนี้ยังไม่พบร่องรอยของสัตว์ประหลาดในดินแดนของเราหัวเซียเมื่อวานเสียงที่ยิ่งใหญ่และกว้างขวางนั้นปกคลุมทั่วโลกประกาศอย่างเคร่งขรึมว่าการทดสอบอารยธรรมเริ่มต้นอย่างเป็นทางการทำให้ทั้งโลกตื่นตระหนกรวมถึงผู้นำระดับสูงของหัวเซียตัดสินใจตอบสนองทันทีค้นหาสัตว์ประหลาดที่น่าสงสัยทั่วประเทศแต่ก็ไม่พบอะไรเลยเป็นไปได้ไหมว่านี่เป็นแผนสมรู้ร่วมคิดของชาติอื่นนักชีววิทยาคนหนึ่งขมวดคิ้วและตั้งคำถามอาจเพื่อสร้างทฤษฎีสมคบคิดบางอย่างทำให้ทั่วโลกตื่นตระหนกและออกค้นหาสืบสวนแล้วเสียเปล่าทั้งกำลังคนและทรัพยากรหวังเยว่องเขาแวบหนึ่งสายตากวาดผ่านทุกคนพูดทีละคำเฉินเซิงกล่าวว่าข้าสามารถบอกทุกคนได้อย่างรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับชาติอื่นม่านบนท้องฟ้าปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าโดยไม่มีสัญญาณใดๆปิดกั้นทั้งโลกไว้ภายในยานอวกาศจรวดหรืออะไรก็ตามที่พยายามฝ่าออกไปวิธีการทางเทคโนโลยีของโลกล้มเหลวทั้งหมดแล้วจริงๆแล้วหลังจากเสียงนั้นปรากฏหัวเซี่ยได้ระดมกำลังทันทีทีมวิจัยระดับสูงเริ่มศึกษาม่านนั้นพบว่ามันไม่ใช่แค่สีพื้นหลังแต่เหมือนกรงที่มองไม่เห็นขังมนุษย์บนโลกไว้อย่างแน่นหนาห้ามไม่ให้ใครหนีออกไปวิธีการเช่นนี้ไม่มีชาติใดบนโลกที่ครอบครองได้แต่มาจากสิ่งที่ไม่รู้จักและลึกลับอื่นๆทุกคนด้านล่างฟังคำพูดของหวังเยเว่จบก็ตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหาและที่มุมหนึ่งของห้องประชุมเจ้ากำลังมองทุกอย่างด้วยความงุนงงเหมือนกลับเข้ามาในร่างกายอีกครั้งเมื่อตั้งสติได้เจ้ารีบมองวันที่และเวลาปัจจุบันสีหน้ายินดีอย่างบ้าคลั่งเจ้าฟื้นคืนชีพจริงๆฟื้นคืนชีพกลับมาก่อนวันหายนะกลับมาสู่วันที่สองของการทดสอบอารยธรรมถ้าเจ้าไม่จำผิดในเวลานี้ทุกชาติถึงแม้จะมีการตอบสนองบ้างแต่ก็ไม่เคยตระหนักถึงวิกฤตอย่างแท้จริงการสูญเสียอารยธรรมตามชื่อของมันเฉพาะอารยธรรมที่ผ่านการทดสอบเท่านั้นที่มีคุณสมบัติจะสืบต่อ หากไม่ผ่านมีแต่การสูญสิ้น ถูกฝังอยู่ในแม่น้ำประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ของโลก และหวังเยเว่คือผู้รับผิดชอบของกลุ่มรับมือภัยพิบัติของหัวเซี่ยครั้งนี้ ทุกท่านการเรียกประชุมครั้งนี้ ส่วนใหญ่เพื่อหารือ หาแผนรับมือออกมา ครั้งนี้คู่ต่อสู้ของเราลึกลับและไม่รู้จัก แต่หัวเซี่ยของเราจะไม่ยอมจำนน จะต้องต่อสู้กับพวกมันจนถึงที่สุด ด้านหน้าสุดหวังเยเว่พูดอีกครั้ง สายตากวาดผ่านผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา เริ่มถามหาวิธีแก้ไข ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้มาจากชีววิทยา พันธุศาสตร์การวิจัยอารยธรรมนอกโลก การวิจัยการบินและอวกาศ ล้วนเป็นนักวิจัยชั้นนำของชาติ ในขณะนี้ทุกคนขมวดคิ้ว เริ่มครุ่นคิด ไม่นาน ข้อเสนอที่เป็นไปได้ก็เริ่มออกมา เสียงนั้นบอกว่า ทุกเดือนจะมีสัตว์ประหลาดจำนวนหนึ่งลงมา แต่ตอนนี้ในดินแดนหัวเซี่ยของเรายังสงบ เป็นไปได้มาก ว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ซ่อนอยู่ในป่าเขาลึก ข้าเสนอให้ตรวจสอบทั่วประเทศ ตามคำอธิบายของการทดสอบอารยธรรม สัตว์ประหลาดเหล่านี้มีเป้าหมายสูงสุด คือทำลายอารยธรรมของเรา เราต้องลงมือก่อนให้แข็งแกร่ง รีบหาพวกมันให้เจอ พัฒนากลไกการรายงาน ถ้าพบร่องรอยสัตว์ประหลาด รายงานมีรางวัล ในห้องประชุมผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนระดมสมอง เสนอข้อเสนอที่เจาะจงต่างๆ แต่จุดเน้นอยู่ที่การค้นหาสัตว์ประหลาดเหล่านี้ กำจัดหรือควบคุมมันอย่างรวดเร็ว รักษาความมั่นคงของหัวเซี่ยทั่วประเทศ ที่มุมหนึ่งเจ้ากำลังฟังข้อเสนอเหล่านี้ คิ้วของเจ้าไม่โดยอัตโนมัติขมวด ฉากนี้เหมือนกับที่เจ้าเคยประสบในชาติที่แล้ว ในชาติที่แล้วเจ้าก็เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ เข้าร่วมการอภิปรายครั้งนี้อย่างแข็งขัน พยายามหาแผนรับมือ แต่ข้อเท็จจริงพิสูจน์ว่า แผนทั้งหมดไม่มีประโยชน์เลย สัตว์ประหลาดไม่ได้ซ่อนอยู่ในป่าเขาลึก แต่กลายเป็นคนธรรมดาทีละคน ซ่อนอยู่ในตัวคนปกติ พวกมันสามารถปลอมตัวเป็นมนุษย์ และยังสามารถแพร่เชื้อให้มนุษย์ด้วยวิธีพิเศษ ทีละขั้นควบคุม ผู้มีอำนาจในสังคมมนุษย์ จนกว่าหัวเซี่ยจะค้นพบ ก็ผ่านไปครึ่งเดือนแล้ว ตอนนั้น ส่วนใหญ่ของผู้บริหารบริษัทในดินแดนหัวเซี่ย ผู้นำระดับกลางและระดับล่าง กลายเป็นพวกเดียวกับสัตว์ประหลาดไปแล้ว ทำให้การกำจัดสัตว์ประหลาดเผชิญกับความยากลำบากอย่างมาก ถึงกระนั้น หัวเซี่ย ยังคงด้วยความมุ่งมั่นและการปฏิบัติที่น่าทึ่ง ดำเนินการกวาดล้างทั่วประเทศครั้งหนึ่ง ตัดแขนทิ้งอย่างเด็ดขาด ปราบปรามสัตว์ประหลาดทั้งหมดในการทดสอบครั้งแรก แต่ก็ทำร้ายตัวเอง หนึ่งพัน เสียหาย แปดร้อย และเพราะความไม่ระวังครั้งนี้ ทำให้หัวเซี่ยสูญเสียพลังอย่างมาก ความแข็งแกร่งของชาติลดลงอย่างรวดเร็ว ความสามารถทุกด้านด้อยกว่าก่อน ยางโม่เจ้าไม่เคยแสดงความเห็น มีความคิดที่แตกต่างหรือไม่ จู่ๆหวังเยเว่สังเกตเห็นเจ้าในมุม ถามด้วยน้ำเสียงที่ไม่เข้ากัน เมื่อคำพูดนั้นหลุดออกมา ผู้เชี่ยวชาญกว่า สองร้อย คนในห้องประชุม หยุดการอภิปรายพร้อมกัน หันมามองเจ้า สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เจ้า เจ้าถูกสายตานับร้อยจับจ้อง แต่ไม่มีความตื่นตระหนกเลย ลุกขึ้นอย่างสงบ มองหน้าทุกคนและพูดตรงๆว่าข้าขอพูดตรงๆ แผนที่ทุกคนเสนอมา เสียเวลาเปล่า ไม่มีประโยชน์ต่อภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง เมื่อคำพูดนี้ออกมา ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดในที่นั้น แสดงสีหน้าไม่พอใจและโกรธเคืองทันที จ้องเจ้ามาด้วยสายตาเย็นชา บางคนหัวเราะเยาะเราที่นี่คิดจนสมองแทบแตกเพื่อหาแผนรับมือเจ้าไม่ทำอะไรเลยมีสิทธิ์อะไรมาพูดจาเย็นชาข้าเกลียดคนอย่างเจ้าที่พูดแต่ทฤษฎีบนกระดาษบอกมาสิทำไมแผนของเราถึงไม่มีประโยชน์เพราะคำพูดของเจ้าห้องประชุมบรรยากาศตึงเครียดทันทียางโม่บอกมาว่าทำไมแผนเหล่านี้ถึงเสียเวลาหวังเยเว่เองก็ไม่ค่อยพอใจแต่ให้โอกาสเจ้าอธิบายง่ายมากเจ้าเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจชี้ไปที่ภาพถ่ายบางภาพบนหน้าจอเริ่มพูดอย่างเต็มที่การทดสอบอารยธรรมเริ่มตั้งแต่เมื่อวานสัตว์ประหลาดก็ลงมาในแต่ละชาติแล้วแต่ผ่านไปหนึ่งวันยังไม่มีรายงานความผิดปกติใดๆทุกคนไม่รู้สึกแปลกใจหรือมีอะไรแปลกผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมวิทยาคนหนึ่งหัวเราะเยาะโต้ว่าถ้าสัตว์ประหลาดรู้ว่าเราจะกำจัดกำจัดพวกมันต้องซ่อนตัวในป่าเขาลึกทันทีพัฒนาในที่ลับโง่เจ้ามองเขาแวบหนึ่งแล้วเพิกเฉยโดยสิ้นเชิงจากนั้นเจ้ามองทุกคนพูดสิ่งที่น่าตกใจว่าพวกมันซ่อนตัวจริงแต่พวกมันซ่อนอยู่ในสังคมมนุษย์ปลอมตัวเป็นคนธรรมดาใช้ชีวิตและทำงานปกติกับเราเมื่อคำพูดนี้ออกมาทั้งห้องประชุมระเบิดทันทีทุกคนตาเบิกกว้างจ้องเจ้ามาด้วยความไม่อยากเชื่อน่ากลัวเมื่อคิดดูพวกเขาตกใจกับสมมติฐานที่เจ้าเสนอสัตว์ประหลาดเหล่านั้นปลอมตัวเป็นมนุษย์จึงไม่ถูกค้นพบไม่มีหลักฐานผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมวิทยาคนนั้นหัวเราะเยาะตั้งคำถามอีกครั้งเจ้ามีหลักฐานอะไรพิสูจน์ว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ปลอมตัวเป็นคนธรรมดาได้ยางโม่สิ่งที่เจ้าพูดมันเหลือเชื่อเกินไปหวังเยว่องเจ้าลึกๆครุ่นคิดแล้วถามว่าเจ้ามีหลักฐานหรือไม่แน่นอนเจ้ายืดอกสายตากวาดผ่านผู้เชี่ยวชาญกว่าสองร้อยคนที่อยู่ในที่นั้นพูดเบาๆว่าวันนี้ในผู้เข้าร่วมประชุมมีหนึ่งคนที่เป็นสัตว์ประหลาดปลอมตัวเมื่อคำพูดนี้ออกมาทุกคนในที่นั้นสีหน้าซีดเผือดทันทีมองซ้ายมองขวาตรวจสอบคนรอบข้างตกใจ สงสัยกลัวอารมณ์ต่างๆผุดขึ้นมาอย่าฟังเขาหลอกลวงเขาต้องเป็นสายจากชาติอื่นต้องการรบกวนการประชุมของเราทำให้เราสงสัยกันเองผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมวิทยาคนนั้นลุกขึ้นตะโกนด่าเจ้าทุกคนเห็นดังนั้นบรรยากาศตึงเครียดก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับที่เจ้าพูดพวกเขายินดีเชื่อการคาดเดาของผู้เชี่ยวชาญคนนี้มากกว่าแต่ในขณะนั้นเจ้าก้าวเดินอย่างกระทันหันมุ่งหน้าไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมวิทยาคนนั้นทำให้ทุกคนตกใจถอยหลังเพิ่มระยะห่างระหว่างเจ้าและเขาระหว่างผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมวิทยาคนนั้นหรือว่าเขาหวังเยเว่ขมวดคิ้วเล็กน้อยเฉินเซิงถามว่าเจ้าพิสูจน์ได้หรือไม่ว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาดปลอมตัวเมื่อนึกถึงผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมที่เพิ่งโต้แย้งเจ้ามาหลายครั้งเขายิ่งรู้สึกว่าน่าสงสัยข้าจะดูว่าเจ้าจะเปิดโปงว่าข้าเป็นสัตว์ประหลาดได้อย่างไรผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมวิทยาคนนั้นยืนนิ่งไม่ขยับเหมือนรอดูเจ้าเสียหน้าเขาแค่คนโง่เจ้าส่ายหัวเดินผ่านเขาไป ก้าวเดินไม่หยุด มุ่งไปยังมุมอื่นของห้องประชุม สุดท้ายหยุดอยู่หน้าผู้หญิงวัยกลางคนที่สวมชุดคลุมสีขาว และใส่แว่นกรอบทอง ผู้อำนวยการโจข้าถามได้ไหม ว่าสามีและลูกชายของเจ้ามีที่ไหน เป็นคำถามธรรมดา แต่เหมือนกระตุ้นอะไรบางอย่างในตัวเขา เขาจ้องเจ้ามาด้วยความเครียดแค้น ใบหน้าบิดเบี้ยว ร่างกายบิดงอเกินกว่าปกติ กระดูกเคลื่อนและชนกัน ในเวลาเพียงสิบวินาที ลักษณะของมนุษย์บนร่างกายของเขาน้อยลงเรื่อยๆ สุดท้ายกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีหน้าเหมือนมนุษย์ ผิวเต็มไปด้วยเกล็ด หมอบอยู่กับพื้น เปล่งกลิ่นอายของความรุนแรงและความกระหายเลือด ทั้งห้องประชุม ผู้เชี่ยวชาญ สองร้อย คนที่เข้าร่วมเห็นดังนั้น ตกใจจนสูดหายใจเย็น รูม่านตาหดตัว ล้มลุกคลุกคลานถอยไปซ่อนด้านหลังเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมวิทยาที่โต้แย้งเจ้ามาหลายครั้ง วิ่งเร็วกว่าใคร เจียวเจียว เจียว เสียงของสัตว์ประหลาดดังก้องในห้องประชุม ความโหดร้ายและความกระหายเลือดแพร่กระจายทันที ยามยามหวังเยเว่สีหน้าซีดตะโกนเรียกไปที่ประตู ไม่นานก็มี ยามติดอาวุธห้าคนวิ่งเข้ามา เมื่อเห็นสัตว์ประหลาดที่ปรากฏกระทันหันก็ตกใจ แต่ในฐานะทหารพวกเขามีจิตใจแข็งแกร่ง ในเวลาไม่นานก็สงบลง ยิงกราดใส่สัตว์ประหลาด ด้วยการยิงที่หนาแน่น พร้อมกับเสียงปืนดังสนั่น สัตว์ประหลาดที่พยายามพุ่งเข้ามา ล้มลงในกองเลือด นี่มันอะไรกันเนี่ย ทุกคนที่ตื่นตระหนกเดินไปข้างหน้า มองสัตว์ประหลาดในกองเลือดด้วยความอยากรู้ แต่คำพูดของเจ้าทำให้ทุกคนตกใจจนแทบวิญญาณหลุด รีบถอยไปซ่อนด้านหลังเจ้า ระวังมันยังไม่ตาย ไม่ผิดจากที่คิด ในกองเลือด สัตว์ประหลาดที่มีหน้าเหมือนมนุษย์ถูกยิงหลายสิบนัด แต่พลังชีวิตยังแข็งแกร่งอย่างน่าทึ่ง หัวใจเต้นขึ้นลงอย่างทรงพลัง ดวงตาคู่หนึ่งจ้องทุกคน เต็มไปด้วยความเครียดแค้นและโกรธเกรี้ยว เพียงกลิ่นอายก็ทำให้รู้สึกหวาดกลัว ยางโม่นี่มันเรื่องอะไรกัน หวังเยเว่กลืนน้ำลาย มองเจ้ามาด้วยความสงสัย ถ้าไม่ใช่เจ้าเตือน ทุกคนคงไม่รู้ตัวตนของผู้อำนวยการโจ รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเหมือนมนุษย์ทุกประการ ยังเข้าร่วมการอภิปรายอย่างแข็งขัน เสนอแผนตรวจสอบทั่วประเทศหลายข้อที่ใช้ได้จริง เมื่อนึกย้อนกลับไป เขารู้สึกกลัวขึ้นมา กลัวย้อนหลัง เขาน่าจะถูกสัตว์ประหลาดครอบงำ หลังจากการทดสอบอารยธรรมเริ่มเมื่อวาน สูญเสียจิตสำนึกของตัวเอง สามีและลูกของเขาน่าจะถูกกินไปแล้ว เจ้ามองสัตว์ประหลาดที่ยังคงดุร้ายในกองเลือดอย่างเงียบๆ สีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง ไม่มีร่องรอยความตื่นตระหนก ก่อนเกิดใหม่ เจ้าและเพื่อนร่วมงานเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดมากมาย นี่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เพียงแต่ ในชาติที่แล้วตัวตนของผู้อำนวยการโจถูกเปิดเผยช้ามากจนถึงการทดสอบอารยธรรมครั้งที่สามทำให้หัวเซี่ยสูญเสียอย่างมหาศาล เพื่อนร่วมรบของเจ้ามากมายเสียชีวิต เจ้าถึงได้เปิดโปงตัวตนของเขาตรงๆในที่ประชุม ตอนนี้มันเพิ่งเริ่ม พลังของมันยังอ่อนแอ จึงจัดการได้ง่าย เจ้าหันกลับมา กล่าวกับเฉินเซิงว่าถ้าปล่อยให้มันกินคนสิบคน และพัฒนาขั้น ทุกคนในที่นี้คงตายหมด เมื่อคำพูดยังไม่จบ ผู้เชี่ยวชาญกว่า สองร้อย คนสีหน้าซีดอีกครั้ง สัตว์ประหลาดที่พัฒนาขั้น มันยังพัฒนาได้อีก และพัฒนาด้วยการกินคน นั่นหมายความว่าพลังของสัตว์ประหลาดจะยิ่งน่ากลัว และจัดการยากขึ้น ในขณะที่ทุกคนตกใจและกลัว เจ้าพูดต่อว่าเพราะฉะนั้นข้าถึงบอกว่าแผนทั้งหมดที่ผ่านมาไม่มีประโยชน์ ช่วงเริ่มต้นของการทดสอบอารยธรรม เป็นช่วงทองของการกำจัดสัตว์ประหลาด เพราะพวกมันยังอ่อนแอ ถ้าปล่อยให้สัตว์ประหลาดพัฒนา การจัดการพวกมันจะต้องจ่ายราคานับร้อยนับพันเท่า เจ้ากำหมัดแน่นมองหวังเยเว่อีกครั้ง สีหน้าเคร่งขรึม เตือนทีละคำ เวลาเหลือให้เราไม่มากแล้ว เมื่อพูดถึงตรงนี้ เจ้าไม่พูดต่อ ให้เวลาทุกคนย่อยและตอบสนอง หวังเยเว่และผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ ถูกคำพูดที่น่าตกใจของเจ้าทำให้ตะลึง จมอยู่ในความคิด เดิมทีพวกเขายังสงสัยในความจริงที่เจ้าพูด แต่สัตว์ประหลาดที่มีหน้าเหมือนมนุษย์ในกองเลือด อธิบายทุกอย่างแล้ว ถ้าไม่ใช่เจ้าตอนนี้พวกเขายังถูกสัตว์ประหลาดหลอก ทำงานร่วมกับมัน แบ่งปันข้อมูลการประชุมที่สำคัญ แค่คิดก็ทำให้รู้สึกขนลุก กลัวย้อนหลัง เมื่อแผนเหล่านี้ไม่ได้ผล เจ้ามีวิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่าหรือไม่ หลังจากครู่หนึ่ง หวังเยเว่เงยหน้าขึ้น มองเจ้ามาด้วยแววตาคาดหวังเล็กน้อย เมื่อเห็นฉากนี้ เจ้ารู้สึกโล่งใจเล็กน้อย เหตุผลที่เจ้าทำทั้งหมดนี้ คือเพื่อดึงดูดความสนใจของหวังเยเว่ได้รับความไว้วางใจจากเขา แผนต่อไปของเจ้า ต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารระดับสูง ได้รับการสนับสนุนจากทั้งหัวเซีย และหวังเยเว่ในฐานะหัวหน้าทีมฉุกเฉินสูงสุดครั้งนี้ มีอำนาจมหาศาล แผนของข้าคือเจ้าสูดหายใจลึก หันไปเขียนคำหนึ่งบรรทัดบนกระดานดำ ก่อตั้งสถาบันวิจัยสัตว์ประหลาด หวังเยเว่อึ้งไป ไม่ค่อยเข้าใจความหมายของเจ้า ขมวดคิ้วเล็กน้อย เจ้าต้องการศึกษาเหล่าสัตว์ประหลาดอย่างวิทยาศาสตร์ ข้อเท็จจริงพิสูจน์แล้ว สัตว์ประหลาดที่ลงมา มีความเกลียดชังอย่างมากต่ออารยธรรมมนุษย์ กระหายเลือดและโหดร้าย ยิ่งกว่านั้นยังกินมนุษย์เป็นอาหาร จนถึงตอนนี้เจ้าเป็นคนแรกที่เสนอให้วิจัย ใช่เจ้าพยักหน้า กล่าวว่าต่อสัตว์ประหลาดเหล่านี้ เรายังไม่รู้อะไรเลย สิ่งที่ต้องทำเร่งด่วน คือก่อตั้งสถาบันวิจัยและศึกษาเชิงระบบ เข้าใจลักษณะของพวกมัน วิเคราะห์จุดอ่อนของพวกมัน เพื่อพัฒนาอาวุธที่เจาะจงมากขึ้น ลดการสูญเสียบุคลากร รู้เขารู้เราถึงจะรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ในชาติที่แล้ว แต่ละชาติไม่ได้ไม่ก่อตั้งสถาบันวิจัยสัตว์ประหลาด เพียงแต่ก่อตั้งช้าเกินไป หัวเสี้ยที่ก่อตั้งเร็วที่สุด ก็ในรอบที่สอง ถึงได้ดำเนินการก่อตั้งสถาบันวิจัยสัตว์ประหลาดอย่างเป็นทางการ แต่ช้าไปก้าวหนึ่งก็ช้าไปทั้งหมด พลาดช่วงเวลาที่ดีที่สุด สัตว์ประหลาดที่ลงมาแรกๆกินเนื้อ และเลือดมนุษย์จำนวนมาก พัฒนาขึ้นแล้ว วิเคราะห์จุดอ่อน เข้าใจลักษณะ วิจัยอาวุธหวังเยเว่และคนอื่นๆมองหน้ากัน จมอยู่ในความคิดอีกครั้ง คำพูดของเจ้า เปิดมุมมองใหม่ให้พวกเขา สัตว์ประหลาดของการทดสอบอารยธรรม แต่ละรอบจะน่ากลัวขึ้น สัตว์ประหลาดที่เราจะเผชิญ จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แข็งแกร่งจนเกินความรู้และจินตนาการของเรา เมื่อระดับเทคโนโลยีของมนุษยชาติ ตามความแข็งแกร่งของสัตว์ประหลาดไม่ทัน สิ่งที่รอเราอยู่เจ้าสีหน้าเคร่งขรึม พูดทีละคำคือการสูญพันธุ์ คือการล่มสลายของอารยธรรม คำพูดนี้ทำให้ทั้งห้องเงียบสนิท ใบหน้าของทุกคน แสดงความตกใจอย่างมาก พูดเกินจริงไป การทดสอบอารยธรรมที่มาแบบกระทันหันนี้อาจแปลก แต่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะมีการสูญพันธุ์ อารยธรรมอันรุ่งโรจน์ของหัวเซี่ยที่สืบทอดมา ห้าพัน ปี จะล่มสลายในมือของพวกเขา ทุกท่านข้าไม่ได้พูดเกินจริง มองทุกคน มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องไกล สัตว์ประหลาดทุกตัวที่ลงมา จะทำลายจิตสำนึกของ host ทันที และปลอมตัวอยู่ในสังคมมนุษย์ เมื่อพวกมันควบคุมผู้มีอำนาจ เมื่อพูดถึงตรงนี้ เจ้าหยุดไม่พูดต่อ ให้พื้นที่ให้ทุกคนจินตนาการ หวังเยเว่และคนอื่นๆสีหน้าย่ำแย่ จริงอย่างที่เจ้าพูด สัตว์ประหลาดลงมาแบบสุ่ม ถ้าครอบงำผู้มีอำนาจ ความเสียหายจะประเมินค่าไม่ได้ ที่แย่ที่สุดคือสัตว์ประหลาดเหล่านี้ชำนาญการปลอมตัว ซ่อนในสังคมมนุษย์ ปกติดูเหมือนคนธรรมดา ยากที่จะค้นพบ ครั้งนี้ถ้าไม่ใช่เจ้าเตือน พวกเขายังคง โง่เขลาคุยกับสัตว์ประหลาดเกี่ยวกับแผนรับมือ สัตว์ประหลาดโหวตข้อเสนอของยางโม่กันเถอะ หวังเยเว่เงยหน้าขึ้นช้าๆ มองทุกคน ว่าจะก่อตั้งสถาบันวิจัยสัตว์ประหลาดทันที และเริ่มวิจัยสัตว์ประหลาดหรือไม่ ทุกคนมีปฏิกิริยาเล็กน้อย มองหน้ากัน หลังจากคิดสั้นๆก็ตัดสินใจ ทุกคนถูกคำพูดของเจ้าโน้มน้าว โหวตเห็นด้วย สองร้อยยี่สิบเอ็ด เสียงเห็นด้วย หวังเยเว่มองผลการนับสุดท้าย พยักหน้า ข้าประกาศว่าสถาบันวิจัยสัตว์ประหลาดก่อตั้งขึ้นทันที ส่วนผู้ที่จะเป็นผู้อำนวยการคนแรก สายตาของผู้เชี่ยวชาญทุกคน มองมาที่เจ้าเป็นเอกฉันท์ในฐานะผู้ริเริ่ม ไม่มีใคร เหมาะสมกว่าที่เจ้าเป็นผู้นำของสถาบันนี้ ยางโม่เจ้าจะเป็นผู้อำนวยการคนแรก เจ้ามีความเห็นอย่างไร หวังเยเว่ยิ้ม ในแววตามีความคาดหวังและชื่นชม ในยามวิกฤตต้องใช้คนที่ไม่ธรรมดา และเขาสังเกตว่า เจ้าเหมือนมีการวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดแล้ว อนุมานได้ว่าเมื่อสัตว์ประหลาดลงมา จะซ่อนตัวในฝูงชน หน้าที่อันยิ่งใหญ่ เจ้าไม่ปฏิเสธ ตอบรับอย่างเด็ดขาด ดีหวังเยเว่พยักหน้า กล่าวอย่างจริงจังว่าในนามของหัวเซีย ข้ามอบอำนาจระดับหนึ่ง ให้สถาบันวิจัยสัตว์ประหลาด สำหรับความต้องการของสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร ทรัพยากรอุปกรณ์วิจัย หน่วยงานอื่นจะจัดลำดับความสำคัญให้เจ้า การวิจัยนี้เกี่ยวกับอนาคตของหัวเซีย เกี่ยวกับความปลอดภัยของประชาชนหัวเซียนับไม่ถ้วน โปรดหาวิธีระบุตัวตนของสัตว์ประหลาดโดยเร็ว จับสัตว์ประหลาดที่ซ่อนอยู่ในสังคมมนุษย์ให้หมด นี่คือสิ่งที่เขากังวลที่สุด ยิ่งสัตว์ประหลาดซ่อนในสังคมมนุษย์นาน ความเสียหายยิ่งมาก เวลากระชั้นชิด ยิ่งจับสัตว์ประหลาดได้เร็ว ภัยคุกคามต่อหัวเซี่ยยิ่งลดลง โปรดวางใจในหัวเซี่ย เจ้ากลั้นความตื่นเต้นในใจพยักหน้าอย่างจริงจัง ในที่สุดเจ้าก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารระดับสูง ไม่เพียงเท่านั้น หวังเยเว่ยังแต่งตั้งเจ้าเป็นผู้อำนวยการคนแรก ด้วยวิธีนี้ เจ้าสามารถดำเนินแผนของตัวเองได้ดีขึ้น ในชาติที่แล้วหัวเซี่ยต่อสู้อย่างสุดกำลัง ต้านทานอย่างแข็งแกร่ง ในรอบที่ สิบสอง ด้วยสติปัญญาของทีมวิจัยทั้งชาติ วิจัยแผนเทียนถิงที่สามารถปราบสัตว์ประหลาด แต่โชคร้ายที่ช้าเกินไป ตึกใหญ่พังทลาย กระแสน้ำเชี่ยวกราก สุดท้ายก็ไม่อาจพลิกฟื้น แต่ครั้งนี้ เจ้าเริ่มต้นด้วยความได้เปรียบมหาศาล ทุกอย่างยังมีโอกาส